ครับผมตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องตัดกระดาษนะครับ รุ่น 500V9 นะครับ ตัวนี้เขาจะตัดเร็วนะครับ แล้วก็มอเตอร์เนี่ยจะเป็นมอเตอร์ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ อัปเกรดมาแล้วนะครับ ตัวนี้จะมีสเปคในการตัดนะครับ ความลึกจะอยู่ที่ 500 มิลนะครับ แล้วก็ความกว้างของเขาก็ 500 มิลเหมือนกันนะครับ แล้วก็ระยะฉากหลังที่เข้ามาใกล้สุดจะอยู่ที่ 40 มิลนะครับ ส่วนความสูงในการใส่ชิ้นงานตรงนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่ 90 มิลนะครับ ตัวนี้นะครับจะมาพร้อมกับตัวหน้าจอทัชสกรีนนะครับ ซึ่งสามารถตั้งระยะด้วยมือ หรือว่าตั้งโปรแกรมก็ได้นะครับ ลูกบิดด้านหน้านะครับสำหรับหมุนด้วยมือนะครับ ปรับระยะด้วยมือ แล้วก็การทำงานของเครื่องนะครับ เร็วแล้วก็เงียบนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ สเปคคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ ลองดูนะครับ